สวัสดีค่ะ นางสาวนันพัฒน์ธีรกิจพรหิรัน
สวัสดีค่ะ นางสาวโสภิลำไพคงเพิ่ม
สวัสดีค่ะ นางสาวณัชนันท์ทองดีนอก
วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์กันนะคะ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์เดิมชื่อโรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภเป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และทรงมีพระราชานุญาตให้ใช้อักษรพระนามาภิไธย มวก เป็นเครื่องหมายประจำโรงเรียน และพระราชทานนามโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง
คำขวัญประจำโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ คือ เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นคุณธรรม ล้ำเลิศวิชาการ สร้างสรรค์ระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคำขวัญที่ยึดตามพระราชกระแสรับสั่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแนวทางการดำเนินการของโรงเรียน เอกลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ โรงเรียนของพระราชา เป็นที่มาของโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้ขึ้นครองราชย์ อัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ คนดีคนเก่งมีคุณภาพ ซึ่งเป็นเป้าหมายของหลักสูตรการจัดการศึกษาในปัจจุบัน อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคุณธรรม กตัญญู พอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา เป็นคุณธรรมตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ เป็นองค์กรเทิดทูนสถาบัน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาและคุณธรรมของพระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามฐานสมรรถนะเก่งสี่ภาษา คือ ไทย อังกฤษ จีน และญี่ปุ่น โดยน้อมนำยุทธศาสตร์ครูไฮบริดสคูลเพื่อสังคมอนาคตที่ยั่งยืน
การบริหารจัดการและการดำเนินงานของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกัญญา จำปาพันธ์ ได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาโดยมีวิสัยทัศน์ ในการกระจายอำนาจให้กับท่านรองผู้อำนวยการด้วยรูปแบบการบริหารการกระจายอำนาจแบบบ้านเล็กในป่าใหญ่ การจัดการเรียนการสอนระดับก่อนประถมศึกษา บริหารงานโดย นายสิงขร สังประเสริฐ เริ่มใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หก กิจกรรมหลัก ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เน้นการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง ร่างกาย สอง อารมณ์จิตใจ สาม สังคม สี่ สติปัญญา เน้นหลักแนวทางการพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เน้นเรียน เล่น ด้วยนิทาน นาฏศิลป์ รำไทย เต้น บูรณาการสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และทักษะ อี เอฟ เพื่อพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ และการเรียนว่ายน้ำ เพื่อวางรากฐานด้านกีฬาว่ายน้ำ
การจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา บริหารงานโดย นายสนองอัดแสง มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบ่งออกเป็น แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับการพัฒนาศักยภาพรอบด้าน มีการจัดกิจกรรมเสริม Happy Friday ชั่วโมงสุดท้ายของวันศุกร์ และมีกิจกรรมส่งเสริมความเป็นไทย การปลูกฝังการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยนำนักเรียนทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และการชมแสดงโขน ศาลาหลวงเฉลิมกรุง นำองค์ความรู้ที่ได้จากการสะสมตลอดปีการศึกษา มาจัดแสดงผลงานในโอกาสต่างๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ My name is John Michael Roy. I am the presenter of the Mini English Program.
หนูชื่อเด็กหญิงเมธาพรแท่นศิลา เป็นผู้ดำเนินรายการของโครงการภาษาอังกฤษ Mini English Program ค่ะ
This is the arrangement of the Mini English Program taken care of by Mister Patara Ratanarangsi.
We have an active learning system. This means each student under our program will at least have one English camp per semester and a chance to be an exchange student with Japan at least once a year. We have five subjects taught by foreign teachers from eight subjects under the C E F R examination. Teachers, students, everyone are needed to take this exam to find the qualities in learning and teaching Japanese and Chinese. twenty classrooms, four hundred twenty-six students, forty-five Thai teachers, and sixteen foreign teachers.
การจัดการเรียนการสอนโครงการภาษาอังกฤษ Mini English Program บริหารงานโดยนายภัทรรัตนรังสี มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนได้เข้าค่ายภาษาอังกฤษอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อภาคเรียน และมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศญี่ปุ่นปีละหนึ่งครั้ง มีการเรียนการสอน ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ จาก แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้โดยคุณครูชาวต่างชาติ มีการสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ให้นักเรียนและคุณครูทุกคนเพื่อเป็นการทดสอบด้านคุณภาพ มีการเรียนการสอนวิชาภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมโดยคุณครูชาวต่างชาติ มีห้องเรียน ยี่สิบ ห้องเรียน จำนวนนักเรียน สี่ร้อยยี่สิบหก คน คุณครูชาวไทย สี่สิบห้า คน และคุณครูชาวต่างชาติ สิบหก คนค่ะ
การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษา บริหารงานโดย นายศักรินทร์แปะอุ้ย มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อเทคโนโลยีและกิจกรรมเสริมหลักสูตร มีจำนวน สิบแปด ห้องเรียน หก แผนการเรียน แผนการเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาคไทย สาม แผนการเรียนศิลปะพละศึกษา สี่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ห้า แผนการเรียนสังคมศึกษา งานประดิษฐ์ หก แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาคภาษาอังกฤษ และแผนการเรียนของระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จะมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนในการเรียนต่อระดับอุดมศึกษา มีทั้งหมดจำนวน สี่ แผน หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สาม แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน สี่ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น จุดเด่นของด้านการเรียนด้านภาษาต่างประเทศนั้น จะได้เรียนกับครูชาวต่างชาติ ในการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และครูญี่ปุ่นคนไทย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น วงดุริยางค์ รำไทย ดนตรีไทย ฟุตซอล ในการเสริมศักยภาพความสามารถพิเศษให้กับนักเรียนที่สนใจ
จากการบริหารงานด้วยการนำของท่านผู้อำนวยการนางสาวกัญญาจำปาพันธ์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเราภาคภูมิใจและประทับใจกับผลงานทางด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ เช่น การปรับปรุงอาคารหอประชุมหนึ่ง การปรับปรุงพื้นอาคารประถม การปรับปรุงสระว่ายน้ำ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การจัดจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รวมถึงการสนับสนุนการแข่งขันกีฬา จนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
เราชาวเหลืองฟ้าลูกพระราชา จะเป็นแบบอย่างที่ดีตามพระราชกระแสรับสั่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแนวทางการบริหารโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนที่ถือกำเนิด จากการจัดตั้งของราชวงศ์ชั้นสูง โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารเป็นองค์อุปถัมภ์ ถือเป็นตำนานหนึ่งในโรงเรียนในยุคปัจจุบัน
แล้วพบกันที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นะคะ
สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน มวกสัญลักษณ์ย่อนามาภิไธย เราภูมิใจใหญ่ยิ่งเป็นมิ่งขวัญ จะภักดีเทิดทูนสถาบัน และยึดมั่นคุณธรรมหลังวิชา ร่วมสร้างสรรค์ระเบียบวินัยไว้ให้มั่น จะร่วมกันทำความดีมีคุณค่า ดุจรวงผึ้งเหลืองอารามงามโสภา มองไกลไกลงามตา น่าชื่นชม